หกยี่หก
อืมอืมอืม
ยี่หก
อืม
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ยี่หก
อืมอืม
นั่นติ
ยี่หกต่อยี่หก
อืมอุ้ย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 ก็เก่งเดี๋ยวอุ้ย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 พอแล้วพอแล้ว สวัสดีจ้า ครูน้อยร้อยเอ็ดจ้ามื้อนี้เฮาสิมาป่นปลาคอจ้า ซื้อมาแล้วก็มาต้มต้มน้ำปลาแดกจ้า ผักกระเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้านี่มีบักแตง แตงข้างแตงร้านเท่านี้ล่ะจ้าแล้วก็บักทั่วฟักยาว เฮาบ่ได้ใส่พริกป่นเลยจ้ามื้อนี้เฮาใส่พริกสด พริกสดคั่วแล้วก็ใส่หอมใส่กระเทียมคั่ว หอม มาตำจ้ะ ก็สิตำจ้ะ ก็สิตำนะจ้า ไปนี่ก่อนเนาะ ตำพริกให้มัน ละเอียดก่อน จังสิเอาปลาใส่ อ่าตำพริกกับกระเทียม กับหอมละเอียดแล้วเราก็สิใส่ปลาลงไปจ้ะ ออกเลยค่ะ บ่ได้เอากลางใส่น้ำ หัวเกล็ดออกอย่างดีเลยจ้ะ น้องกินปลาก่อน
เฮ้ยซาลาเปาเรายังอยู่กินซาลาเปาดีกว่า แม่ก่อน
ต้มเปื่อยไหลปลาจะได้ ข้อหักข้อข้อนเลย จะกินได้ได้อันนี้มัน เนื้อ เท่ากับตำจ้ะตำไปเรื่อยๆเอาเอาเนื้อมันออกแล้ว เดี๋ยวหัวมันกับใส่ ไปกิน ตำ ตำแห้งแล้วจังข้นน้ำ แค่ยาขี้คานลูกอีหลาเอาชูรสมาให้นะ แป้งนัวมาให้ยานะ
พี่เราก็ว่าดีป่ะ
ชูรสซื่อๆ แล้วก็สิใส่แป้งนัวลงไปจ้ะ ใส่หลายแสบหลายจ้ะ
กับบ่ล่างดอก
เพิ่นว่าแม่บ่ว่าดอกมันเออบ่เป็นหยังดอกกันมื้ออื่นมันหยุด เฮาก็สิเฮาก็สิมาใส่น้ำปลาแดกจ้า
มันคนพอดีเลย มันบอกเกลือแก้วไม่กินคนปลาบ่
อืม นี่จ้ะ
เป็นยังไง
เฮ็ดพ่ออุจุนี่จ้ะ
ไม่เจาะ
ใส่ใส่อันไหนกัน
นัวเลย
อืมสร้างมันดอกมันสุกแล้ว
ใช่ไหมแม่
ใส่กันจ้ะ
เอาอะไรออกบ้างนี่
เอาออกหมดนั่นแหละ
เอา
กลับบ้าน
เนี่ย
กลับบ้าน มันเหลือมันสุก บ่เป็นหยังดอก อหย่างไรที่คนเราฟ้าหมอ
ปิดไปซื่อๆยามเมี่ยง
เลี้ยงปลา
เวลากินข้าวกับปลาน้อยๆนึงแหละ ต้มปลาแล้วก็จักมาแกะออกให้เพิ่น
สวัสดีครับ
ก็เลยว่าอีหลาบ่ล้างถ้วยบ่ลูกเพิ่นว่าแม่บ่ว่า
แม่เอ้ยเพื่อนดีสีล่างไว้มันอยู่เอื้อนกันจังบ่หลาย
เป็นหยังดอกวันหยุดเลยว่าจังล้าง
มันหลายมันนี้เพิ่นบ่อยากล้างได้แม่น้ำดูน้ำงอเลยอยู่เอื้อนมันสิเปลี่ยนไปอีกจังนึงเลย
โฆษณา มันบ่กินอีหยังดอก
มันกินอยู่ ถือเอา
โอ้ แซ่บ หวานเจี๊ยบ
ทำไมเธอไม่ถือเอา
บ่แซ่บก็ว่าแซ่บสิ
ให้อยู่แล้ว
เอากิน เข้มเป็นเข้ม
แม่นี่ไว้ไหน แม่
เอาไว้ ทำไม
โอเคเดี๋ยว พักร้อยน้ำ
ผักร้อยน้ำ
เออ
คือก็หางแดงๆไหม
แม่น
บัดนี้ก็ได้ หยังยามขึ้นเพิ่นว่าย่านงูบ่คือไปครับ
อ่ะจุ๊บพอนะจุ๊บพอนะ
เขาหาลงคลิปเนาะเขาไปหาสัตว์ว่าน้ำขึ้นใหม่ๆนะ
เนี่ยเพิ่น
เออแม่แม่
แรงแค่เอาเลยเลยป่า
ขนม
โอ้ยอยากให้ลองไปย่ามน้ำขึ้นเนี่ย แล้วปีใหม่ก่อนพี่เอิญมาก เขาถ่ายคลิปเพิ่นแซวเลย
อืม
หาไผหามันน่ะหมอ
เพิ่นกับเมียเพิ่นไปโอ้ยบอกกับเพิ่นยัง
บ้านล่าง มาประจำเลย
เพิ่นก็ไปพ่อ
เขาเล่นปลาขาวว่ายังไป
อืม มีแต่ตัวใหญ่ๆได้เบิ่งในคลิป
เป็ดปลา ปลาแดนปุ่มๆอยู่
เออ
เออถนน ถนนเป็นหน้าปลาไปบ่ได้นะ
ตอนนี้
หมอมันถ่วมย้ายมือแล้วแต่ว่ามันบ่เลย มือไป
บ่มันหอดบางโค้ง
เขาตู้เย็นเลย
นะ
หอดบางทางใหญ่เลย
เบื่อ ว่ามันคือน้ำทางแห้งแล้วบ่ปานเนี่ย
ผมจะยื่นแนมเบิ่งน้ำมัน
ที่เอาไปเอาเรือเขาไปเอาหรอวะคือนี่
เอาแม่ไม่ใส่ปู
เขาเรือมาผูกหมองอันนี้เหรอตัวหมองทางเขาป้าเฮ็ดนะ
ไป
ที่ว่าอยู่อยู่หมองหน้าหน้ามีไงอีหยัง ผูกแค่ว่าอันเตี้ยงที่ผูกไว้นั่นผมแนมบ่เห็นหรอก กระติก
อันนี้บ่เห็นเตียงคือเรือก็บ่เห็น
กระติกน้ำ
แต่ว่า
ที่มันน่ะนะ
เอบีซีมา มันนั่น
ต้มปลาใส่ใบขามอ่อนจ้า
ถ้ามันมันป้าอุ่นมันสิยังเขียวอยู่
มันแห้งเบิดล่ะ
เออ
ส่วนหนึ่งฮะก็เอาไปป่นจ้า
เหมือนกันเบิดเลยจังสิเสียวจังได
ไอ้ตอนแนวแนวยัด
เอาปน
แกงปลาเล่าๆเฮาจ้า
น่ะ
ไม่มี
น้ำว้านนี่ยกเลิกเลย
ไม่มี
โอ้ยกินหัวซักหัวขวมเลยก่อน
ต้องบังคับให้ชิมไปแล้ว บ่ได้ดอก
นางลงลูกนางลงนางลง
ยังก็ พักปลูกในน้ำไหม พักให้
ผักผักสลัดเลย
สลัดแล้วนั่น
สลัดหน่อย ลอยน้ำเขาเอิ้นสลัด
ผักออร์แกนิกว่ะ
พักโอ๊กบ่
เออ เออสลัด
ออร์แกนิกจ้า
เฮ็ดบ่เป็นคือเขาเนาะ
ต้นน้อยๆเขาพออยู่ก็เลยว่าโรงเรียนนี่ทุนเท่าไหร่เพิ่นว่าสองหมื่นกว่าบาทถ้าเดียวมีงบประมาณสิพาเด็กน้อยปลูกอะนะ
อืม
เจาะแล้วก็ต้นน้อยๆเพื่อจะปลูก
นี่จอ ลูกเขาเฮ็ดมัน
บ่บ่ได้ใส่ใจ
เนี่ยท่องเที่ยวมาเนี่ย
เขาเก็บย่างเลยนี่
ยัง
ยัง
นี่ เฮ็ดหยังลูกหือ
แกใส่ตัวแล้ว
อ๋อตูดไม่พอรูปบ่อ๋อ
จ้า ป่นปลาต้มปลาปลาเผา
อันหนึ่งนอน
ผักกับโอ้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 
อันนั้น
เออผักขะแยงอยู่หน้าบ่ได้เอามาปลูกหรอกว่าผัก
ถ้วยนั่นล่ะ
เออเนาะมีอยู่บ่
ขะแยง มีอยู่
บ่เดี๋ยวสิไป
อืมหน้าเฮือน
อ่าอยู่หมองไหนมันสิไปหาเก็บเบิ่ง
อยู่รอนี่ล่ะมันรอน้ำตาล
เก็บแล้วขุดเอาใส่กระถางแหมไปปลูกมันสิขึ้นมา เมื่อนั้นซื้อเขามาเขาว่าผักอันนั้น เอามาให้ยายาบเด็ดจนเอาเหมิดว่ามีอันสังคอนแสงมันก็ตายถึงตัว แล้วเด็ดออกจนเอาเหมิด
บ่ เห็นมือไปพ่นปุ๋ยแล้วมันยั่งบ่บ่บอกแม่ว่าสิเอาคือกัน
แล้วมั้งจังสิเห็นว่าเราเอาจนเอาเหมิดท่านนี้เอาหยอดมันมามาจ้องไว้มัน
ว่าสิเอามา อืม
อะไรว่าอุ้ยปลูกว่าได้ดอกแม่
โอ้ยมันอย่างก็ติดหลังเนาะ
มันโดนแล้ว
มันอย่างก็ตี
มันตั้งเมื่อวานนี่บ่
เอาถ้วย
บ่ฮู้เพิ่นแหละ
ใส่กลางมาเบิ่ง อย่างอยู่เบิดมือเนาะ
มันก็ดื้อเมื่อมือเมื่อเว้นมันก็แหมไม่ธรรมดา
อืมโอ้ยติดบ่
เจ้าเอากับหยังเลย
อืม
เออบริการให้อยู่
กินไหมแม่
ของแพ่นะ
แล้วเอามาใส่ให้มัน
ลองที่มันเนาะ นี่แค่แค่กลางมันบ่แซ่บ
เดี๋ยวใส่น้ำหวานให้น้องกินได้แม่งงอยู่ กินหลายแม่ไม่หอย
เพลง น้องเพลงสนุกบ่น้องเพลง น้องเพลงสนุกบ่ลูก สนุก สนุกมาก อิ่มแล้วจ้า กินผักอิ่ม ผักกับอิ่มเพราะผัก ผักปลอดสาร อืม ให้เทวดาก็น่าจะกินปลาลูกกินมั้ปลา ปลาเฮ้ย ปลา อืมจะคล้องนี่นี่จะคล้องนี่เพลงนี่เพลงไห้ เพลงร้องไห้ อืม สวยสองกระมังเลยแบบนี้
หายไปต่อ
หามงอแง บักลาเบิ้งหนังบ่บักลาบักลาเบิ้งจะคล้องบ่บักลา จ้า
กินผักอีกอีก
พ่อ เมื่อวานไม่เมื่อวานขอตื่นนั่นแหละ
จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ได้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในด้วยจ้า ครูน้อยร้อยเอ็ดจ้า bye bye น้องเพลง bye bye
ที่ที่เลย
ขอบอปู
แต่เบิ้งน้องเพลงจิเต้นได้บ่นี่แต่เบิ้งเด้อ อืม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 
ที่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 
หนังขอต้อง
เนาะ เป็น
เอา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 
โอ้ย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 
เพิ่นแลนง่ายนี่เพิ่นแลนนี่ เพิ่นแลนคืออยู่ในเพลง